อ่ะโอเค อยู่กับผมตาหนวดเช่นเคยนะ รอบนี้ ขอไม่ตามกลุ่มนะ ขอจัดเลยละกันสำหรับรอบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด ติดตามให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ ทุนมาห้าร้อยซื้อไม้แรกเลยนะ ไปกันนะครับผม ไป มาดูกันว่า จะเป็นยังไงลุยครับ เบ็ดสามนะที่ซื้อ ลองไม้แรกเลยแล้วกัน เป็นไงล่ะ ลิบหลี ลิบหลีคูณหก มาดิเจช่องสอง เฮ้ย ยังไง มาดิเอ ยังไงสิบเค อุ้ย เปิดไม้แรกก็ ตายสนิทแล้ว เจ็ดสิบบาท อ่ะ ไม่เป็นไร ปั่นเอง ซื้อแบบรัวๆเลยแล้วกันนะวันนี้ ทั้งปั่นทั้งเอง แล้วก็ซื้อด้วย ตั้งใจที่จะมาซื้อแบบ ยำๆนะ คอนเซ็ปต์วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม อ่ะ ยังไง ยังไงเอ ยังไงเอ มาดิเพื่อน ยังไงล่ะเงียบ ไปอีกไม้หนึ่งสิ ปกติไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่ เอ้ย เอ้ย มีโอกาส มีโอกาสนิดนึง มีโอกาส ยังไงวะ <laughs> เฮ้ย อึ๊บ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน ยังมีโอกาส แตก แตกในไหม เอ้ย เฮ้ย ไม่มา โอเค สองไม้ติดนะ สองไม้ติดนะ ยังไงล่ะ เออ มีโอกาส เม็ดนี้ ไอ้เขียวได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย มันต้องมาแล้วแหละ เอ๊ะ เฮ้ย ได้โปรดเธอ เฮ้ย ลุ้นสามจังหวะ ไม่มาสักจังหวะ โอเค เม็ดนี้คูณสิบหกไม่ได้ใช้เลย อ่ะ เจ็ดสิบบาทเหมือนเดิมครับผม <laughs> เฮ้ย เกินไปว่ะเพื่อน นะ เฮ้ย น้องถ้ำ ก่อนหน้านี้ก็จะจะซื้อนะ แต่ว่ามันคุ้มทุนนะ มันคุ้มทุนแล้วก็ มันพอได้กึ่มๆนิดนึง แต่รอบนี้เนี่ย ได้เจ็ดสิบบาทสองรอบ อื้อหือ น้องถ้ำไม่น่ารักเลย วันนี้สงสัยจะโดนจริงๆนะ เออ เอาสิ เงียบกริบนะ ไม่มีคอมโบนอกแล้วไม่มีไหลนอกให้ด้วย วันนี้เราจะไปให้สุดและเหยียบให้มิด <laughs> หมายถึงซื้อนะ หมายถึงซื้อ ยังไง มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ ยังไง เม็ดนี้ โอกาสเข้า มีไหม เข้าให้หน่อย ผมมีเงินซื้อแล้ว เอ้ย จังหวะ เอ้ย ไปอีกไม้หนึ่ง โอ้โห ไม่เข้าก็ต้องซื้อเหรอครับ อ่ะ ลุยกัน อื้อหือ ขอแบบโบ๊ะบ๊ะเป็นบุญตาหน่อยครับ น้องทาม เฮ้ย เขียว เออ นิดหน่อย เจมา คิวมา เอ้ย จะอีหยัง กระดอกกระเดียแท้ เฮ้ย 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 โอ้โห ยากว่ะ หน้าม่วง อือหือ โดนแล้วล่ะ โดนน้องสอยแล้วล่ะ สิบมาเคช่องสอง เจช่องแรก อื้อหือ ริบหรี่จริงๆ วันนี้หน้าแทงมาช่องสองเฮ้ย ไม่ใช่วันของเรา มันเป็นจังไดเนาะ ลดเบ็ดซื้อใบไม้นี้ไม้นี้หนึ่งร้อยเออ เบ็ดสองนะ จากที่เบ็ดสามซื้อแบบ กระหน่ำซื้อแต่ ขาดทุนทุกรอบ มาดีเจช่องสอง สวย สิบมา เอาเฮ้ย เอ้ย ไอ้น็อตน้ำเงินไอ้ เจมา โอ้ ยี่สิบสองบาท คูณสิบ เกินไปว่ะ เฮ้ย เออ คิวมาได้อยู่ เอช่วงแรกสิบมาได้อยู่ เออ คูณสิบหก สามสิบห้าบาท วันนี้เข้าฟรีไม่ถึงร้อยสักรอบนะ สังเกตดูได้เลย เป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ย เข้าไหม เข้าไหม เข้าไหมล่ะ โอ้ย เอกเว้ย กิ้วไอ้คุย What the fuck ทิป อื้อหือ บาทโท ไปครับ เบ็ดนี้ห้าสิบบาท เบ็ดหนึ่งบาทซื้อแล้วนะ มาถึงจุดที่ต้องซื้อเบ็ดหนึ่งบาทแล้วนะเพื่อน เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เฮ้ย ถ้าเบ็ดหนึ่งบาทมีฟื้นนี่นี่เฮเลยนะ เออ น้องถ้ำเรามีเฮนะ ยังไง เฮ้ย สามหมุนสุดท้าย ชะตาชีวิตกำหนดมา ยี่สิบบาท เฮ้ย เคได้ เคได้ อืม ตายละ โอ้ย ตาย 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 อืม เฮ้ย เบ็ดหนึ่งบาท เป็นไงล่ะ มับเข้าให้ โดนซ่า โดนซ่า แตกใน อ่า อีกสิบหมุนเพื่อน ถ้าฟื้นได้มีเฮนะ น้องถ้ำเรา โอ้โห เข้าสามตัว ฟื้นได้มีเฮนะ รอบนี้ คูณสิบแปดเลยนะ คูณสิบแปดเลยนะ แตกในเพื่ออะไรก่อนเลย แบบอีทำอี อีข้วยอีฮานี่ เฮ้ย หกสิบเอ็ดบาท เฮ้ย ไป เจอกันต่อ เป็นสองแล้วกัน ไปสาม ไม่ไหวแล้วนะ สติหลุดละ มันแตกในทำเพื่อ เออ อุ้ย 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 สาธุ สาธุเพียง อื้อหือ มึงหยอกกู เออ สิบหมา สิบหมา โอ้ย เหี้ย หมา หมาชัดๆ หมาเข้าถ้ำแล้ว หยอกให้หมาเข้าถ้ำแล้ว ขออภัยในความหยาบคายในคลิปนี้ด้วย เบิร์ดเบิร์ดคำจีวาวแล้ว อ่ะ ทำเอาเรื่องนะวันนี้ สุดจริงๆครับผมนะ สุดจริงๆ ไม่มีอะไรให้ไปต่อเลย โอเคสำหรับรอบนี้ทำเอาเรื่องนะ ซื้อมาตั้งแต่ bet สาม bet สามนี่ซื้อหนักหน่อย ก็ในแต่ละรอบไม่ถึงหนึ่งร้อยเลยนะ ไม่มี combo แตกใน แล้วก็แตกในเพื่ออะไรก่อนเนาะสำหรับน้องทำวันนี้โดนเขาแล้วนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแก้มือ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเราพอได้กับน้องมาเยอะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ถึงกับเยอะนะ เออ พอได้มาหลักประมาณสองสามรอบแล้วล่ะนะ รอบนี้อาจจะหมั่นไส้เราหรือเปล่าถึงจะไม่จ่ายเราเลย โอเคนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาเอาคืนแน่นอน เออ เม็ดนี้นะ ห้าทำนี่ อ่ะ อย่าลืมนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ และใครที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ผมปักหมุดให้แล้วในคอมเมนต์แรก อ่ะ รอบนี้อย่าลืมนะ กดติดตามให้ผมคนนี้ด้วย ไปแล้ว กราบสวัสดีครับ